ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาอยู่ในช่องจีฉันได้กันนะคะเราจะติ้งชื่อเพื่อน YouTube เพื่อนไว้ให้นะคะติ้งอ่ะเราจะมาเล่นโหมดเนื้อนะคะเป็นโหมดพ่อค้าขายเนื้อที่โหดนะคะนี่ค่ะเอาเนื้อคนมาทำทั้งนั้นเลยค่ะนี่นะคะเรามาตามพี่แป้งนะคะพี่แป้งก็เล่นนะคะในโหมดนี้นะคะเล่นไปแล้วนะคะเราเพิ่งเจอนะคะเราก็เลยมาเล่นกับเพื่อนนะคะคนเดิมนะคะนี่นะคะ อี พี สองของเราแล้วนะคะที่โหมดแมปกระโดดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะชวนเพื่อนอีกคนมาเล่นแมปนี้นะคะนี่นะคะไม่รู้โดนตอนไหนตายเลยทุกคนอ่ะแล้วก็มาเกิดใหม่นะคะแล้วก็ไปใหม่นะคะทุกคนเราขอตัดก่อนนะคะอ่ะทุกคนเราก็มาถึงโหมดฟันนะคะที่แบบไอสีฟ้าที่มันมาจากพัดลมอ่ะมันอาจจะทำให้ทุกคนตายได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะคือเพื่อนเราตายแล้วนะคะมันกระจอกทุกคนเนาะมันกระจอกค่ะทุกคนก็จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อยนะคะนะคะเดี๋ยวจะมีเฉลยตอนหลังนะคะว่าทะเลาะกันเพื่อนี่นะคะเพื่อนมันก็แบบเราแค่ว่ามันกระโปงแค่นั้นมันมาแล้วโอ้ my god ทุเรศกระจอกเออแค่มาแค่ด่านแรกก็ตายแล้วอู้อู้อู้กระจอกจริงๆเออเออเออเนี่ยยังไม่ตายเลยอู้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 กระจอกกระจอกกระจอกมาเร็วๆดิอ่ะดูทุกคนสาดเลือดมาแล้วแม่งกระจอกค่ะทุกคนขอตัดนะคะไอคนกระจอกเนี่ยเออเนี่ยก็เพื่อนมาแล้วนะคะเราก็ว่ามันกระจอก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 มาเอาเหอะมาเหอะไม่กลัวหรอกมาเหอะมาเหอะมาเหอะนี่นะคะเราก็จะมาตรงนี้นะคะอ้าวเราก็ตายนะคะทุกคนเนี่ยก็ไม่ค่อยกระจอกนะแค่มาตัวอันแรกตายอ่ะอืมก็แค่ครั้งเดียวเองป้าอู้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 มาหนาหลายรอบเลยเออทุกคนรอได้นะคะทุกคนที่เราพูดอย่างนี้นะคะเพราะเราหลอกกันนะคะไม่เชื่อนะคะไปดูช่องเพื่อนเลยเลยนะคะเราก็ติ้งไว้แล้วนะคะให้แล้วตอนก่อนคลิปนะคะถ้าใครอยากดูนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะเดี๋ยวจูจะทิ้งถ้าใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวจูนจะแนะนำนะคะว่าเล่นแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมาถึงไส้กรอกของวัวนะคะทุกคนเออคือเอิมเพลงของไอ้นี่นะคะคือดีมาอันนี้ก็มาโหมดสับเบคอนกันนะคะเลือดหมูเต็มเลยนะทุกคนเออประมาณนี้เลยกว่าจะได้กว่าจะรอดอะทุกคนคือมันแบบนานมากเลยนะทุกคนเราอยากให้ทุกคนเล่นนะคะแต่ว่าต้องมีสมาธิสมาธิในการเล่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะหัวร้อนเหมือนจันนะคะเดี๋ยวขอตัดนะคะนี่ค่ะจะเป็นโหมดเนื้อนะคะถ้าใครห้ามโดนเนื้อนี้นะคะเพราะเนื้อนี้มันผสม กับเลือดหมูที่แบบคนถ้าคนดูแล้วตายเลยนะทุกคนโอ้ อันนี้จะเป็นโหมดเบคอน แล้วก็อะไรไม่รู้อะถ้าเกิดใครโดนนี่ตายเลยนะทุกคนเออ เพื่อนเราก็ตายไปแล้วนะคะน่าจะเห็นแล้วแหละทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเอออ่ะทุกคนแล้วก็ยังเล่นโหมดในโหมดไหนนี่เหมือนเดิมนะคะทุกคนคือ แบบยากมากนะคะอันนี้เราก็รอเพื่อนนะคะกว่าเพื่อนจะมามันกระจอกทุกคนเฮ้ยอันนี้เราด่าจริงนะคะ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคลิปผีสองคลิปนะคะเดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้นะคะเพราะพรุ่งนี้นะคะเรียนนะคะวันนี้ก็ต้องนอนเร็วๆแล้วก็ ก็กว่าจะกว่าจะ ผ่านนะคะต้องใช้เวลาเน็ตนานนะคะทุกคนเออ ก็บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย